โอเคดูจากทรงแล้วน่าจะใช่ว่ะ อย่าพูดเป็นลางดิชิด
นี่คนดูอาจจะเป็นล้านก็ได้
แบบเป็นลาง
คนดูเป็นล้านเลย
เป็นล้านเลย ล้านแบบล้านล้านจริงๆอ่ะ
โอเคแจ้งเตือนแล้ว
ไลฟ์แล้วเหรอ
ใช่ไลฟ์แล้ว
เอาไปเลยเอา ชิโอเค มันต้องทำอย่างนี้ว่ะไม่งั้นไม่ได้ แล้วกูอยากจะบอกว่าแม่งเล่นยากมากเว้ยในคอมอ่ะ มันไม่ค่อยถนัดเว้ย
ฟ้า
แล้วกูโคตรกากเลย
เอ้าน้องเขาน่าจะคิดว่าเล่น Roblox มั้ง บอกไปต้นคลิปก่อนเลยนะ
ก็
บอกกัน
ก็ แป๊บนึงนะ เล่นวันนี้เล่น Free Fire ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วอะ
เล่นหมดเลยแรงไหม
จะดีเหรอ
เล่นหมดเลย
อะไรก็ได้
แป๊บนะ เมื่อกี้เผลอกดเข้าเกมเดี๋ยวออกแป๊บ
เขาบอกว่าเล่นด้วย เอ้ยเขาคิดว่า Roblox หรือเปล่า
เล่นอะไร ว่าน่าจะเราน่าจะเล่นโล
อยากเห็นอยู่
ต้นคลิปบอกไม่รู้ว่าเขาจะ
ไม่ก็มีอันนี้อยู่อ่ะ ชื่อคลิปอ่ะ
ไม่รู้น่าจะคิดว่าเล่น Roblox
ชื่อคลิปก็บอกอยู่ ว่าสตรีม FF มา the fucker ไม่ใช่ละ เออเร็ว
มาชื่อชิคเก้น
เกน FF ดูจากทรงแล้วน่าจะคนน้อยน่าดู
เชิญมา เชิญมาปืน
My friends call me Hattrick.
เอ้า มึงอะเชิญมา โอเค
หมดเลย
หมดอะไรก็ได้ เล่นได้หมด ยกเว้น
สี่สี่แล้วกัน
ได้
กด เขายังไม่มีตัวละครแบบเองเลย
ตัวโอ้ยเหี้ยอย่าซื้อเลย อย่าสุ่มเลย ตัวเหี้ยเนี่ย แม่งกาก
ทำไม ใช่เหรอ
เออแม่งเท่เว้ยแต่แม่งกาก
มันช่วยอะไร
ถ้าฆ่าเราจะเพิ่มEP มั้ง
แนะนำให้เล่นอะไรดีนะจริง
ตอนนั้นแหละที่มันขายอโลกแบบถูกๆอ่ะ กูซื้อไม่ทันเว้ยอ่ะ
ตอนนี้มันก็มีขายอยู่ อะโลกตอนนี้ก็ มีขายอยู่
ขายกี่บาท
ทำไมไม่ขาย อันนี้เราไม่ขาย
โอ้ยเล่นยากเกิน
อารมณ์ มีในร้านค้าไง
600ป่ะ600กว่าเพชร
600เพชร
เอ้ยมันจะหมัดมาต่อยกูไอ้เหี้ย เกินไอ้เหี้ยจะหมัดมาต่อยกู
ไหนเจอแล้วเจออีกแล้ว
โอ้ เหี้ยนี่ แม่งเล็งอย่างยากเลยแบบ
Double kill.
เชี่ยอะไรเด้อเล็งยากเกินยากเกิน บ้านใครพายุเข้าวะเนี่ยบ้านกูเหรอวะ
อันนี้เล่นด้วยเลย
มันอยู่ไหนเนี่ย เจอแล้ว
ถ้าเล่นด้วย ปืนนี่กดค้างได้เล่นไป
ถ้ากูวิ่งออกวงจะเป็นไรปะวะ
เออ ไอ้วอลไหนอะ
อย่างเท่เอ้ยกูยังไม่ลองดูเลย
อะไรนะ
กูยังไม่ดูเลยว่าไอ้วอลใหม่เป็นไง
ก็ไอวอลบูย่าไงที่เองได้อะ
อ๋อ ไม่กูไม่ได้ดูเลยเว้ย
นี่ไงแบบนี้แหละแบบที่เขาไอ้นี่อยู่นะอันนี้แหละ
เชสแล้วกูปรับภาพอย่างกากเลยอ่ะ ปรับภาพใหม่ดิอ่ะ เกินปรับไม่ได้อีกช่างมันเถอะ
First blood.
เกินเกินเกินไอ้เหี้ยเกิน
เฮ้ยปื้มหลังหลังหลังระวัง
รู้
รีบแล้ว สวย
ไอ้กูขอ อ้าวเหม็นเพิ่มเลยเหี้ยโอ้ยเหี้ยกาก <laughs> แต่มันบอกว่าเพิ่ม EP วะ
Double kill.
ไม่เห็นเพิ่มเลย มันต้มกู
EP เอ้ย EP คือเห็ดนะ ปื้ม
ใช่ไง EP คือเห็ด มันเพิ่ม EP ถ้ากูจำไม่ผิดมันเพิ่ม EP เว้ย กูอยากปรับ
มันเพิ่มเท่าไหร่มันแล้วแต่ skill level
อันนี้เลย กูอยากปรับ
มีค่าเต้นหรือเปล่าเราอะ
มีอยู่ถ้าเต้นโง่ๆที่ได้มา
เฮ้ยทางขวาขวาขวาออก ขวาออกตัวหนึ่ง เอาจริงๆว่าเอ็งเล่นในคอมเก่งกว่าเขาเยอะ
โอ้ยอยาก
เขาเล่นในคอมไม่เป็นเลย
ไม่ มันยากเว้ยชิด แล้ว
มันเล่นเขาเล่นอะไรอะ
การที่เล่นมันก็ต้องใช้ BlueStacks เล่นเว้ย ใช้ BlueStacks เล่น
ไม่เขาใช้น็อกเล่นอะเวลาเล่นอะ
กูใช้น็อกเล่นไม่ได้น็อกมัน bug มันกาก
First.
ทำปรับเดียวเยี่ยม โอ้ยกูก็เดินเดินหยุดๆเนาะไอ้เหี้ย สวัสดีครับ
เฮ้ย ร้อน ตามไปช่วย
โอ้ยกูไม่น่าโดดเข้าไปเลยเหี้ย
เฮ้ย
Double kill.
โคตรเหี้ยเลย
ไม่ชุบละกัน
กูเล่นอย่างกากเลยแบบ กากเกินไอ้ยี่มันกากเกิน
วันนี้เล่น Among Us ไหม
อาจจะแต่กูว่าน่าจะไม่ทันว่ะ อ้าว stream หลุด
ไม่นอก stream นะ หลังไมค์อ่ะเล่นเปล่า
เอาจบ stream แล้วอะไรวะ
นะ ฮะ
ฮะ stream อยู่ดีๆก็หลุดไปเลยอะเน็ตกูหลุดเหรอ
อะไร ฮะ ไม่รู้ ไม่หลุดเพิ่งทุ่มครึ่ง
มันหลุดอะ
คืออะไรเปิด stream ไม่ดี
นี่ก็ไม่หลุดนี่
เดี๋ยวละ
มันหลุดมันค้างไปเลยเว้ย
มาขึ้นมาตัวนึง
คิดว่าหลุดแบบค้างไปเลยอะ
เน็ตยังไม่ดีหรือเปล่า
เน็ตกูก็ดีอยู่นะ เอา stream bug what the fuck
อุ้ยไม่เตะเขาหัว2 เม็ด
เอา stream bug เฮ้ย
First blood.
โอ้โหเห็น มันอยู่ล่างโคตรเจ็บโคตรเจ็บ มันโคตรเจ็บเลยมั้ย
ใช่ใช่โคตรเจ็บเลย
เขายิงไปโคตรเจ็บ น้อยเท่า
โอ้โอ้โอ้กูดิเจ็บ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ มันอยู่ไหน
มันล้มอยู่ข้างล่าง
ลงซ้ำดิรออะไรนะ เอามันแตกลูกที่หลังมาหลังมา เจอแล้ว ยิง หลังนั้นโคตรเจ็บ เนี่ยหลังเนี้ยแหละหลังเนี้ย
เอ้ยปั๊มยาอยู่
หลังเดียวจอด
คิดเออสวย
Double kill.
เอ้ยเนี่ยมันค้างเลยเว้ย
ไม่เห็นยังตั้งไอโวบ้างเลย
ตั้งแล้ว
ไอวอใหม่ก็เท่อยู่นะ ต่อไปเอาหมดอะไรดีเฟียตายไหม
ก็ได้อยู่ก็ตั้งนะ
เอ้ยเอาแรงดีกว่าแรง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 
ทำไม stream
เอ้ยปื้มปื้ม
กูค้าง
ถ้า stream เสร็จเล่นฟรี
อ๋ออ๋อหายแล้วหายแล้วเหี้ย
สมมติ
กูแล้วหลอน stream ตัวเอง
stream เสร็จเล่น
อยู่ดีๆมันก็ หลุดไปเลยเว้ยชิด
Free Fire หลังไมค์ไหม เล่น Free Fire หลังไมค์ไหม
เอ้ยสวัสดีริปเปอร์
ปื้มเล่น Free Fire หลังไมค์วะ
ไม่รู้ดิ ได้
อะไรนะ
เดี๋ยวไปโหลดในโทรศัพท์ก่อน
ได้ได้ได้
นี่ทุกคนจะเห็นหมดว่ากูเปิดเคียอะไรอยู่เว้ยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นหน้าจอแบบหน้าจอเกมอย่างเดียวมันจะเห็นทุกอย่างเลยเว้ยอ่ะสมมติกูเปิดเว็บลับเว้ย
โหลด โหลดรอไว้ปื้ม ปื้ม
ฮะ
ออกไปโหลดรอไว้ออกไปโหลดรอไว้เล่นเพียตายกันแล้วกัน
เดี๋ยวเอ้ยทำไมกูมีเพชรอยู่300วะ
ฮะ
อ๋อ กูจำได้แล้ว
ทำไมอะ
ตอนแรกอะกูเติมอาร์คช็อปเว้ย
เหลือครั้ง
แม่งช้าเหี้ยกูก็เลยเปลี่ยนเว็บ
อืม แล้วไงต่อ
มันก็เลยเข้ามา300ไง
อ๋อ300 300
ไอ้เหี้ยกูเติมตั้งแต่5 โมงแต่เข้าตอนทุ่มนึง โอ้ตาย อยู่ไหนวะเอาเจอแล้ว
เอาไงดี ส่งของให้บ้างดิ
เออได้เอาอะไรอะ
เดี๋ยวดูวันจบงานนี้
ฟรีฟานใช่ไหม FREE ฟีนฟาน เราจะไม่เหยียดเกมนะครับทุกคน
เอางี้เปล่าถ้าเขายิงหัวเองได้10หัวเองต้องส่งของให้เขา
เล่นลิ้นเนี่ย เล่นลิ้น แบบ
ไม่ถ้าเองยิงได้ก็หักไป
เชี่ยแฟนโฮเวอร์คืออะไรวะเนี่ย
จนกว่าจะครบ10หัวโอเคป่ะ
กูอะไรกู
เวลา10 นาทีจะไปปื้มเวลา10 นาที10หัวได้โอเคป่ะ ตามมา
กูเล่นอะไรดีวะ
เนี่ยอะไรที่เสริมกันได้แบบเฮ้ยปืนรัวๆของเอง
อะไรที่เสิร์ชกัน
แล้วแต่เอง นี่ปืนใหม่อย่างเท่ดู
กูจะลอง
โอ้ปืนใหม่เสียงยังน่ากลัวเลยฟังเสียงปืนใหม่
อันนี้ละกัน
เป็นไงเสียงปืนใหม่อย่างรัว
สอบการหัวเนี่ยนะ
ไปแล้ว
เฮ้ยรอไก่ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยว อ่ะรอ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 กัน เดี๋ยวมานะปื้มแป๊บนึง
ไปไหนแม่เรียก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แม่ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โคตรเหี้ยเลยกู เป็นเพื่อนที่เหี้ยมาก เราจะไม่เหยียดเกมเราจะ เป็นผู้ที่ไม่เหยียดเกมนะครับแต่ตอนแรกกูก็เหยียดแหละเหมือนชาตินิยมอะ ตายเยอะ กระเป๋าไปทำอะไรวะพกยา ยาอยู่ไหนวะเยี่ยไม่มียาโอ้เกิน เป็นที่อะไร อ้าวไม่มีจริงด้วย โอ้ อย่าด่ากูเลยกูไก่เหี้ย
ตีนละโล
เฮลโลโอ้ยอะไรวะ
มาแล้ว
อย่าด่ากูนะกูไก่ เอ้า อะเร็วไอ้หนังไข่ <laughs> ชื่อคนเหี้ยอะไรชื่อหนังไข่อะมันคนเหี้ยอะไรชื่อหนังไข่วะ
ตอนนี้นะกำลั เข้ากอง เข้าไป มันจะมีอะไรหาเยอะ ปื้มจับเวลาไป10 นาทีถ้าเขายิงหวยแม่ต้องส่งของให้ โอเคไหม
เอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ อะไรก็ไม่รู้ขึ้นมากูละเบื่อ
300เพชรเท่ากับ10 บาทเลย เอ้ยไม่ใช่300เพชรเท่ากับ100 บาทใช่
ใช่ร้อยกว่าบาท
100 บาท100 บาท
วิเจอแล้วเจอไก่แล้วเจอไก่แล้วเฮ้ย
เอ้ยปื้ม เออเลือดเหลือ27เขาว่าเขาแตก แตกโอ้ เลือดเหลือ27
เงิน
จะแพ้ทั้งอาร์เซนอล
มีกดสองนัดด้วย
จะแพ้ทั้งอาร์เซนอลจะแพ้ทั้งฟรีไฟไม่ได้นะ
ไม่แพ้แล้ว
ต้องเล่นสเต็ปเก็บแล้วกัน โอ้ย
กดสองนัดได้ยังคนหน้าด้านเลยแบบ
สองเมตรตัวเกิน นี่เกินเกินเกิน
กูจะหัวไม่แตก
เกินนะเกิน เกินหน้าเกินตานะ
ไอ้เหี้ยหัวแตกไอ้สัส ฮีโร่อีกเหรอฮะเราอะ
เก็บไม่ได้บัตรทำไมอ่ะ
อืม
คุณเทพพอที่มาสู้จะสู้กับผมได้เปล่า
ฮ่าฮ่า
เห็นปกติเทพแค่อาร์เซนอลเหรอ เอ๊ะไม่ได้เทพสักเกมเลยลืมไป
อย่างน้อยกูก็ตอบอาเซนเอ้ยไอ้เหี้ยกูหันไม่ได้เกินเกมกาก อะไรเล่นเราเล่น เกมดี
ไหนเลือดเขาเหลือ70เนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะเราอะอยู่ไหน
อุ๊ย อุ๊ยเกินเกิน อุ๊ยเกินนะเกินนะเกินนะ
ไม่เกิน
ระวังมีตัวกำลังไป โอ้ไม่ยิงไอ้ปืนวะ
ไม่ตาย
อุ๊ย
เอ้ากูโดนจังยิงตายอ่ะ หนังไข่
โดนหลังยิงไก่อะ ไก่กุ๊กกุ๊ก
ไม่หนังไข่หนังไข่
ไก่กุ๊กกุ๊ก
มาละ
อุ้ยเกิน เดี๋ยวแล้วอยู่ไหน
เล่นนะเปล่าเล่นนะเปล่า
กำลังขึ้นไปหา
เล่นนะเปล่าเราอะ
อุ๊ยใครอ่ะ เฮ้ยเอ้าไม่แตก damage bug
มึงยิงไม่ยังยิงไม่ออกเลยเหี้ยบอก damage bug ไอ้สัส
damage เอ้าไม่เคยเห็น damage bug หรอในเกมอ่ะโอ้ไก่
ไม่มึงก็ยิง ทุกคนเป็นพยานมึงยิงไม่ออก กระสุนยังไม่ลั่นออกจากปืนมึงสักนัดเลยชิด
มาดิอยู่เนี่ย อุ้ยเอ้า
หัวแตกอะเนาะหัวแตกอะนะฮีโร่อีกหัวแตกอะ
หัวด้วย
โดนบอลยิงหัวแตกอะชิด
ให้เอาจริงยัง
เอาจริงเลย แบบอยากรู้ว่าฮีโร่อีกนี่มันจะแบบ วิ่งเหี้ยหัวแตกไอ้สัตว์สองหัวแล้วสองหัวแล้ว ทำเป็นเข้มมายิงได้แล้วแอคไงยิงได้แล้วแอคไง เห็นไหมนี่คานโชว์นี่อ่ะ
คนใน stream เท่าไหร่
ไม่รู้ว่าไม่ได้ดูอ่ะบอกให้กูมาโหลด Free Fire อ่ะ ดูให้ สองคนจ้ะ
อ๋อ ไก่เกินอุ้ย เอาให้ได้ก่อน อุ้ยปืนอุ้ยปื้มใครอะ ใครอะปื้ม
ขอดู stream ก่อนนี่อ่ะ
ใครอะปื้ม
ขอดู stream ก่อนเฮ้ย
ดูดิคนดูกี่คน
สอง
ไม่ใช่ปโอ้คิดว่าศูนย์
อย่างน้อยก็มีคนดูอะเกมโง่ๆไอ้ยล้อเล่นล้อเล่น
คนดูกี่คน
สอง
อุ้ยลืมไปปื้มอยู่วันนี้เอาไม่ใช่เหรอคิดว่าปื้มดีแล้ว
อ่ะใช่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 กูเอง
ดีแล้วไม่ใช่ปื้ม ไหนอะปื้มอยู่ไหนอะ
ดูโรงเรียน มันหล่อไปดิมึงไอ้เหี้ย
เอ้ยเจอละ มาดิ ปื้มอยู่เนี่ยมาดิอุ้ย
อยู่ไหนวะ
หลังเอา
โอ้ค่ะ
อุ้ยเจอตัวเจอตัวอย่าเพิ่งยิง อุ้ยอะไรเนี่ย เจอแต่อะไรไม่รู้
เจอไก่ยิงหัวไง
อุ้ยเกินอะไรน่ะเล็งอะไรน่ะ อุ้ย
อุ้ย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 อะไรหรอเออไอ้เหี้ย
โอ้ นี่เหลืออยู่สองคงชนะหรอก
กูโดนหนังไข่ยิงตาย หนังไข่
ชื่อแต่ละคนในเกม
ไอ้ห่าแล้วเหี้ยหนังไข่ กูเลยอย่างชอบเลยอ่ะ
ชื่ออย่างเท่ ปื้มอยู่ไหนอะ
อยู่ในใจคุณ
อุ้ย ได้เหลือ73เอง ยาก็ไม่มีให้ปั๊มอีก
อุ้ยอุ้ยเจอไก่แล้วเจอไก่แล้ว
ยาอยู่ข้างหลังอะมาดิ
เฮ้ยโดนหลังโดนหลังโดนหลังอ่ะ เหี้ย เร็ว
มาดิอยู่ข้างหลังหลังลงอะ
ลงอะไรลงเชือดไก่เหรอชิด ไก่ที่ชิดปะ
ลงเชือดไก่ที่มันชื่อว่า
ไข่แม่งไม่ปืนไฟไอ้เหี้ย
ปื้ม เชือดไก่ตัวเนี้ยเชือดไก่ได้แค่ชื่อนี้เท่านั้นนะวิ วิเจ็บนะเจ็บนะบอกเลย
ไม่เจ็บกูบอกเลยไม่เจ็บ
บอกเลยเจ็บนะแค่นั้นเอง วิ วิหลังเข้า
หลังไม่เคยเข้าชิด อุ้ยอุ้ยหัวแตกไอ้เหี้ยสามหัวแล้วสัส เน็ตโคตรกากเลยบอกเลยว่าวันนี้เน็ตกากมาก
อะไรนะ
กูบอกเลยว่าวันนี้เน็ตกากมาก ทีมแหลกโคตร
เขาบอกนะ เน็ตเขาไม่กากแต่ฝีมือเขากากมากตอนเนี้ย เป็นอะไรไม่รู้
เจอแต่ไก่ยิง โอ้ไอ้เหี้ยนี่ยิงหัวกูไอ้เหี้ยนี่โป กากร้องโปไว้ก่อน
คนเล่น Free Fire โดนยิงหัวจะร้องว่าโปรทุกคนเลย
อยู่ไหนวะ
ไหนปื้มอยู่ไหนอะ
อยู่แบบโรงงานอะครับโรงงานเชือดไก่ เห็นว่าโรงงานเชือดไก่อะ
โอ้
ตอนนี้จะได้เห็นละ
แตกเยอะ อยู่ไหนอะไอ้ไก่
กูโดนล้มไอ้เหี้ย กูโดนเครื่องพ่นไฟเผา
เอาจริงๆไหมถ้าเขาเป็นไก่ก็คงเป็นลูกเจี๊ยบแบบปื้ม
มึงอะไก่ อะไรไก่ทอดหาดใหญ่กลัวไก่ KFC
ก็ยังดีกว่าไก่ทอดตามตลาดอะ
มันก็แค่ไก่พม่าเว้ย รู้จักเอาไก่พม่าจิ
ทำไม
ไม่อร่อยนะเว้ย
ไก่เขาว่าอร่อยอะตาย
เอออร่อย
กรุบกรุบกริบกริบ มีขี้มือผสมไปนิดนึงอร่อยเลยแหลม
มีคนหมอยด้วยยัง ไม่แค่ไก่พม่า
อุ๊ยใครอะ ใครอะใครอะอุ๊ยลูกสอง อุ๊ยอุ๊ยเตะ
ทำไมหรอ
โอ้โหเล่นเหลือ6 เกต
โดนไก่ยิงตายทำไมพ่อ มึงแค่สามหัวเลยชิด นั่นตีมโคตรแหลกเลยโคตรพ่อโคตรแม่ดีเลยไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไปเอา อีกปืนหนึ่งมาเล่นแป๊บ
อ๋อ
ปืนนี้ยังไงก็แตก
กลัวไก่แบบยิงตายแล้วร้องโปเหรอ สู้ไก่ไม่ได้เปลี่ยนปืน
ไม่ใช่ปืนถนัดปกติไม่ค่อยได้เล่น
แล้วมึงหยิบมาทำไมโชโก้ดิเฮีย โคตรกากเลยโชโก้
ปืนใส่ skin ปืนนี้มันก็เกิน เล่นเล่นแบบไม่มี skin ปืนก็ได้เล่นให้ไก่
กู
ไหนอะอยู่ไหน
ก็ไม่มี skin ปืนนะ
ไก่ปื้มเฮ้ยเจอแล้วไก่เจอไก่ปื้มละ เจอไก่ปื้มละฮัลโหลไก่ปื้ม วิ่ง
โอ้ยหัวแตกเฮียตีหัวแล้ว ตีหัวแล้วชีสตีหัวแล้วชีส ไอเจอไก่ชีสละ
ไก่ปื้มไก่ปื้ม ไก่ปื้ม
ทำไมแบบยิงไก่ไม่ได้แล้วต้องไปลงกับไก่ตัวอื่นอ่ะเจ๊ อ๋อเจ็บนะหัวแตกนะ หัวแตกนะ
วิกือ มีโปรนะ
กูไม่ได้โปร แค่กูเกลียดไก่แถวๆนี้แหละ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน มาดิไก่
อยู่โรงเรียนครับ ทำไมหนู
ว่าเขาเรียกว่าโรงพยาบาลเขาไม่ได้เรียกว่าโรงเรียน
โรงพยาบาลอะไรเหี้ยไม่มีเตียงไม่มีเหี้ยอะไรเลย เกมไก่
ไหนอยู่ไหนอะ
อุ้ยแย่งคิวกูด้วยสัตว์
เจอแล้วเจอแล้วอุ้ยอย่าเพิ่งยิงมีตัวยุ่งมีตัวยุ่งสามตัว
ชีพแป๊บนึงนะ
โอ้สี่ตัวห้าตัวจริงละจ้า
ไม่มีเลือดได้ฮิว